สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Pamstory Channel กันเช่นเคยนะคะ ที่ sydney ประเทศ australia นะคะ ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ อากาศก็จะเย็นมากเลยนะคะในช่วงนี้ และในวันนี้นะคะ คุณสามีก็ชวนออกไปข้างนอกกันค่ะ วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะที่ IKEA ค่ะ ถนนหนทางที่นี่นะคะ เขาก็จะมีเลนสำหรับจักรยานยนต์แล้วก็รถจักรยานด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือดีมากเลยค่ะ และที่ australia นะคะ เขาก็จะมีพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยค่ะ แบบว่าดูแล้วสบายตามากเลย ตอนนี้เราก็มาถึง IKEA แล้วนะคะทุกคน อยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนะคะ ขับรถประมาณ 10-15 นาทีก็มาถึงแล้วค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะคือใหญ่มากเลยค่ะ สงสัยจะเดินไม่ทั่วเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเดินทั้งวัน <laughs> ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวแปมจะพาเข้าไปเดินชมข้างในกันค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนโต๊ะโซฟาเลยนะคะทุกคน แบบว่ามีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ แต่แปมมองไปก็สะดุดตาตัวนั้นเลยค่ะทุกคน สีเหลืองนะคะ สวยน่ารักมากเลย พอหันมาอีกทางนะคะ ก็มาเจอเก้าอี้ตัวยักษ์ค่ะ แปมก็บอกว่า Daddy size นะคะ แล้วสามีก็บอกว่านั่นไงไซส์ของเธอ ตะมุตะมิมากเลยค่ะทุกคน ส่วนมุมนี้นะคะทุกคนแปมชอบมากเลยค่ะ เขาออกแบบดีไซน์ได้สวยมากเลยนะคะ เป็นบ้านหลังนึงได้เลยค่ะ
Wow. Wow, nice house.
Yeah, if someone just build like everything like almost
Yes. Ui, I like the kitchen.
นี่นะคะทุกคน ถ้าเราจะเลือกซื้อสินค้าตัวไหนหรือว่าสนใจนะคะ เราก็ยกมือถือมาถ่าย detail ไว้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาจะไม่มีพนักงานมาเดินตามเรานะคะ เราจะต้องไปค้นหาสินค้าด้วยตัวเองค่ะ และดีไซน์มุมนี้นะคะ ทุกคนก็เก๋ไม่เบาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นพื้นที่คอนโดอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่ากระทัดรัดมากเลยค่ะ แปมชอบมาก เดินมาเจอกระจกเป็นอะไรไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็ต้องมาแอบแวะถ่ายกันสักหน่อยเนาะ เดินกันมาหลายโซนเลยนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกล่องอเนกประสงค์นะคะ เพราะว่าแปมจะนำไปจัดในตู้เสื้อผ้านะคะ เพราะว่าตู้เสื้อผ้ารกมาก
Yeah, and price is good.
Yeah, so six of those, 450, 6 5.
450. Yes.
Like let's say $30, no?
Mm. Wow, nice. And also have a space on top.
Yeah.
Mm. Oh, lion. <laughs> Oh my god.
Nothing.
<laughs>
เดินมาเจอมุมตุ๊กตาแต่งบ้านนะคะ แปมก็อยากได้กลับบ้านสักตัวเลยค่ะ
โอ้ช้าง Foreign ช้าง นี่ because have big ears. โอ้ย เฮ้ Hello. <laughs> Very, very, very.
กำลังจะเดินไปจ่ายเงินนะคะ ทุกคนเราก็เหลือบไปเห็นไม้แขวนเสื้อนะคะ นี่เลยราคาก็น่ารักมากเลยนะคะ เราก็จัดไป2แพ็คค่ะ อยู่เมืองนอกนะคะ ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะเป็นแคชเชียร์เองนะคะ ทุกคนแล้วก็ยิงปิ๊วปิ้วปิ๊วปิ้วเองเลยนะคะ ส่วนกระเป๋าสีเหลืองนะคะ เราก็คืนค่ะ ส่วนใครจะซื้อกลับนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ และที่นี่นะคะเขาก็จะมี food court นะคะ ทุกคนราคาน่ารักมากเลยนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ อาหารแต่ละอย่างก็น่ากินด้วยนะคะ เราก็จัดไปอย่าให้เสียค่ะทุกคนมื้อเที่ยงพอดีนะคะ แปมกับคุณสามีนะคะ ก็มาที่นี่กันหลายครั้งแล้วค่ะทุกคน ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะมาลองกินอาหารที่นี่ค่ะ
Basic นะ อืม
ที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีฮอทดอกนะคะ 3 ชิ้นค่ะทุกคนสามีก็จัดไป 2 ชิ้นนะคะ เขาบอกเขาหิวจัดนะคะ แล้วก็จะมี garlic bread นะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ รวมทั้งหมดนี้นะคะ จ่ายไปแค่ 10 เหรียญเองค่ะ ทุกคนกิน 2 คนนะคะ ถือว่าราคาประหยัดดีมากเลยค่ะ
It's different in Bunnings.
Yeah.
Yeah, the Bunnings is big นะ Barbecue.
Bunnings is bread and
ส่วนรสชาตินะคะ ทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ สมน้ำสมเนื้อกับราคาเนาะแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะแต่งบ้านนะคะ ทุกคนแปมแนะนำให้มาที่ IKEA เลยนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีดีไซน์ห้องต่างๆ ให้เราได้ดูเป็นแบบอย่างนะคะ ทุกคนแปมชอบมากเลยค่ะ ถ้ามาเดินแบบนี้นะคะ แปมเดินได้ทั้งวันสบายเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ แป๋มก็ได้กล่องอเนกประสงค์ที่ถูกใจนะคะ ในราคาสบายกระเป๋าด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆก่อนกลับบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้แป๋มเสมอมานะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย